สวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนูสะโพกไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ ก็อันนี้เป็นไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็หั่นเป็นบ้างๆไว้นะครับ แล้วเราก็มี ตำด้วยสามเกลอนะครับ ก็พริกไทยนะครับรากผักชี กระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีพวกสมุนไพรนะครับ ก็พวก ข่านะครับ ตะไคร้ หัวหอมนะครับพริกนะครับ เครื่องปรุงเราก็เกลือนะครับ น้ำปลานะครับ ซอสแม็กกี้นะครับ แล้วก็ซอสภูเขาทองนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เราก็จะหั่นข่าเตรียมไว้ก่อนนะครับ เราก็หั่น ซอยตะไคร้ต่อเลยนะครับ เราก็จะมาตำสมุนไพรนะครับ ก็อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ รากผักชีนะครับ ข่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะตำไปให้ละเอียดไปเลยนะครับ เมื่อเราตำได้สักพักหนึ่งครับ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกแดงจินดานะครับ หลังจากที่เราตำมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปหมักกับ สะโพกไก่ทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรส หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่นาชูของเรานะครับ หรือผงนัวหรือผงชูรสเรานะครับ ใครไม่ค่อยมักเท่าไหร่ก็ แต่ว่ากลัวไม่อร่อยก็หลับตาตอนใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ ซอสฝาเขียว ซอสแม็กกี้นะครับ เติมพริกไทยลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ใส่ไปนะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าทั่วกันครับ มือล้างแล้วนะครับ เอาจนสมุนไพรเราเข้าไปในไก่นะครับ เครื่องต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็เป็นใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไก่ลงไปนึ่งนะครับ อันนี้เราก็รองด้วยใบตองแล้วก็ใบเตยนะครับ ก็จะใส่ไก่ลงไปนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ทับไก่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับไก่ของเราก็สุกเป็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟทานได้เลยนะครับ ไก่นึ่งสมุนไพรเราก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับ ก็พร้อมทานครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ